นะครับ วันนี้ก็จะมา สัมภาษณ์นะครับ วันนี้ทำอะไรครับ
คุณศรีภู
สีโบ
มากับคณะ หลายคน พี่น้อง อาจารย์ชาวไทยก็มีอะไรก็จะช่วยกันนะช่วงนี้ ก็ โอ้โห
เยี่ยหัว เยี่ยหัวที่
ว่า
ขอฝากอะไรกับพี่น้อง
ก็ไปฝากอะไรครับเศรษฐกิจช่วงนี้ก็ เดี๋ยวดูกันนะ ว่าเป็นอย่างไรโอเคหรือเปล่า
แล้วงานสังสรรค์หมอลำเป็นยังไงช่วงนี้
อ๋อว่าเราก็รำเรื่อยๆนะฮะ <laughs> รำผ่าแดดผ่าฝนไปอย่างนี้นะฮะ
เศรษฐกิจอย่างนี้ไอ เขาแบบว่างานเยอะไหมครับ
ก็พอมีนะก็พอได้ไปนะ
อ่า
พี่น้องประชาชนก็ไปทั่วนะดูแลสุขภาพด้วย
สุขภาพ
เออ
ขอบคุณท่านครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณนะโอกาสได้เจอกันนะ
ครับ
พอแค่นี้นะ